โอเคนะครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมา cast เกม Amnesia นะครับ ในช่วง Horror Game โอเค วันนี้ก็จะมาเล่นใน Custom Story Mode ที่ผมไปโหลดมา โอเค วันนี้ก็จะเล่นเออโหมดนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเล่นโหมดนี้ โอเค ไปเจอกับความร้อนโว้ยเหี้ยโอเค ไปเจอกันเลย เกี่ยวกับเสียงหัวเราะหัวเราะหัวเราะ เสียงหัวเราะของโจ๊กเกอร์ใช่ป่าวะ ไม่รู้ช่างแม่งตัวตลก โอ้ยโอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเว้ยเฮ้ยเว้ยเฮ้ยสวัสดีเพื่อนสวัสดีชิบชิบอืมโอเค ไปกันเลย ตามหาแสงสว่าง โอ้ยตัวเหี้ยอะไรวะน่ะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแมงมุมเหี้ยไปไปไปเลย โอเคจึบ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 เปิดไม่ได้เจ๊แม่งมืดจังวะ เฮ้ย เปิดได้ โอเค เราได้เข้ามาแล้ว อืม เป็นไงต่อวะ มองเชี่ยไม่เห็นเลย ชึบ อือฮึอือฮึอือฮึอะไรเนี่ย
My mother mentioned.
เฮ้ย เฮ้ยตุ๊กตานี่นี่ว่ะ เย็ดเฮ้ย จับแม่ง ชิป โอ้เย่ <laughs> ไหนต่อเนี่ย มองไงไม่เห็นเลยวะ อ๋อ ชิปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแมงมุมมีเยอะ โอเค โอเค ไป ออกไป เสียงไงแม่งกุ๊กกิ๊กกิ๊กวะ หมาแม่งเกาเห็บไงวะเนี่ยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเกะกะจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อความปลอดภัยเว้ยเพื่อความปลอดภัยชิงโอ้ยแม่งแมงมุมเยอะจิ๊บโอ้ยเหี้ยแมงมุมแม่งเยอะว่ะชึบชึบเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยแม่งเอ้ยเหี้ยมันกระโดดมาหาอะไรวะเนี่ยแมงมุมแม่งยังทำกลัวได้โหลดมาไงวะโอ้ยมึงอย่าโดดมาทั้งตัวเลยเว้ยโอ้เจ๊อ้าวเวรแล้วไงเดี๋ยวเอาเอาเอ้ยอ๋อนี่ไงโอเค ไปกันครับ เปิดประตูเข้าไปเย้ไปต่ออุ้ยเชี่ยแม่งเอ้ยน่ากลัวว่ะโอ้ยน่ากลัวเว้ย โอเค โอ้ยแม่งเล่นคนเดียวแม่งเสียวเว้ยเฮ้ย โอ้ยเหี้ย โอ้ โอ้ย โอ้ยแม่งน่ากลัว เชี่ยแม่งเอ้ยน่ากลัวทั้งสองทางสามทางเฮ้ยไปไหนก่อนดีวะเนี่ย โอเคครับเราต้องเดินตรงไปข้างหน้า เฮ้ยเก้าอี้แม่งโยกเองอีก โอ้ยอย่านะโว้ยอย่าเข้ามา ไป เฮ้ยตู้เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเออเชี่ยโอ้ยเย่ อาชีพ เฮ้ยอะไรวะ โอเคไม่มีอะไรนอกจากตัวตลก เออ เอามึงจะตามกูมาทำเชี่ยเนี่ย เออไม่เป็นไรเอามาเฮ้ยของฟรี เงียบ ไปพวก เราไปข้างหน้ากันเลยโอ๊ยเดินงวะ อืม อือฮึ เข้าไม่ได้เฮ้ยแล้วกูเอา โอเค ไปเป็นเพื่อนกูมามาเราตุ๊กตาน้อย ไอ้นี่มันการ์ตูนเรื่องอะไรจำไม่ได้ละ โอ้ยถือวิ่งตาย โอเคโอเค โอเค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 แล้วก็เดินไปสู่แสงสว่าง อืมมันก็น่ากลัวนะแต่มันก็ต้องผ่านเข้าไปเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเชี่ยแม่งเอ้ยกูมาทางถูกถูกทางวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเชี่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 ยอะไรแม่งร้องวะ เฮ้ยแม่งเอ้ยเฮ้ยมองพื้นเอาไว้อ๋อ ไม่ได้ แม่งเอ้ยเชี่ยแม่งขนลุกแล้ววะขนลุกแล้ว คิดถูกไหมเนี่ยเล่นตอนคืนเนี่ยไอ้ เหี้ย ชึบ โอ้ยมึงโยกกันจังพี่ โอ้ย โอ้ยหมาเชี่ยวะเนี่ย โอเค ไปไปต่อไป เปิดไม่ได้ เฮ้ย ใครมึงร้องวะ เฮ้ย อะไรเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยหมาแม่ง เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อ โอ้ยกูก็โง่ตั้งนาน เฮียกูก็อยู่ในความมืดแม่งตั้งนาน อะไรอยู่ข้างหลังวะเนี่ย แม่งเอ้ย กูก็เดินมืดๆมาตั้งนาน โอ้ย สงสัยจะมีปัญหาโพรงจมูก ปึ๊บ ไม่มีนี่หว่า โอเคไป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 ชึบเฮ้ยไม่เห็น ฟึบปิดแล้วก็เปิดแล้วก็ปิด เออเฮ้ย ใช้มีดเฮ้ยใช้มีดไขเปล่าวะ โอ้ ไม่ใช่ ชึบชึบชึบ ปิดไว้ก่อนเปลืองเปลืองเปลือง ชึบชึบปิดโอ้ยแม่งมันใช้ไม่ได้โอ้ยแม่งน่ากลัวเว้ยอุ้ยน่ากลัวเว้ย เฮ้ย แม่งน่ากลัวเว้ย แม่งเอ้ยเปิดไม่ได้เชี่ย โอ้ย โอเค เราถึงจะกลัวอะไรทั้งนั้นเราต้องเดินเข้าไปสู่ข้างหน้า สู่สู่เชี่ยอะไรก็ไม่รู้ช่างแม่งกูก็เดินไปเรื่อยโอ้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 เป็นไรมันโรคชักกระตุกอ่ะ มันเป็นโรคหัวโรคหัวใจแน่ชิปเปิดมาโอ้ยเหี้ยกูยังไม่เข้า เฮ้ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย เหี้ยเฮ้ย แม่ง โอ้ย ขนลุกเลยเชี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ยแม่งเอ้ยเหี้ย ไอ้ น่ากลัวว่ะ เฮ้ย ปิดเปิดปิด โอ้ย ใคร ใครเล่นเกมนี้แม่งต้องโคตรใจกล้า ไม่รู้ไม่รู้ผมเป็นอะไรเนี่ยแม่งชอบแคสเกมหลอนๆแล้วก็กลัวเลยเว้ยกลัวตอนกลางคืน แม่ง ชึบไม่มีอะไร โอเค เงียบ ฟึบฟึบฟึบ เฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อได้กุญแจมาแล้ว โอเคเปิดไป เปิด เปิดเปิดเปิด เฮีย อย่านะเว้ยอย่าเข้ามานะ มีไฟ กูจะไปเผาผมมึงเว้ย เชี่ยเห็นหน้าไอ้นี่แม่งหลอนชิบเป่งเลย เอ้าอะไรอ่ะ เอ้า มันเข้าไม่ได้วะ โอ้ยน้ำมันแม่งไกลหมดเลยอ่ะ เฮ้ย มืดก็มืด อ๋อเออเปิดไอ้นี่กันได้วะ ชึบแม่งเปิดไม่ได้อีก ประหยัดไฟครับ ช่วยชาติประหยัดไฟ แจ๊บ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  หืมมันไปไม่ได้วะ โอ้โอ้โอ้ยเข้าไม่ได้ ไปไหนดีวะเนี่ย เฮ้ย มองไหนก็เจอแต่หมา เชฟเชฟเปิดไม่ได้ นี่กูต้องไขทุกประตูเลยวะเนี่ย เฮ้ยต้องไขทุกประตูแน่เลย ปิดปิดปิด เปิดไม่ได้ เปิดไม่เฮ้ย yeah โอ้ yeah โอ้ยแม่งน่าเอ้ยแม่งน่ากลัวชิบหายเลยโอ้ยแม่งเอ้ย โอ้ yeah โอ้โอ้ยิบยิบกระดาษเข้ามาแล้วกูไม่อ่านเลยกูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก <laughs> โอเค ไป ไปกันต่อ อืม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 โอเค นี่กูต้องไขกันใช่ไหมเนี่ย โอ้ ไขแม่งตลอดเวลา เอ้ย เดินแกะ แจ๊บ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  เซต้าเฮ้ยเอ้าเก้าอี้มันเป็นไงวะ บักบัก บักแน่แน่ โอ้ยเดินผ่านตู้นี้แม่งหลอนว่ะ Cannot cannot use this อะไรวะจำอ่านไม่ได้ อืมมันน่าจะมีอะไรอยู่นะ หืม เดี๋ยวนะ โอ้ยแม่งเข้าห้องนี้แม่งหลอนเว้ยเฮ้ย เฮ้ย หลอนว่ะ มันจะไปไงต่อเนี่ย อ้าย กลับทางเก่าไม่ได้ อย่าบอกว่ามึงบั๊กนะเว้ย มันต้องสักทางอ่ะ โอ้ยไขทุกประตูเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้าใช้ได้เอ้าเมื่อกี้กูไขมันไม่ได้วะ เฮ้ยปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน เข้ามาได้แล้วเข้ามาได้แล้ว โอ้ยเฮียพาแม่งมีอะไรวะน่ะ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอาวุธอาวุธ ไว้ป้องกันตัว เฮ้ยเชี่ยแม่งเฮ้ยน่ากลัวเฮ้ยอะไรวะเนี่ย อือ อือ อะไรอยู่ข้างในวะ ทำอะไรวะเนี่ย อ๋อ เอามีดเปล่าวะ อ๋ออ๋อมีดอยู่ในตัว ชึบไม่ใช่มีดอยู่ในตัว กุญแจโอเคเก็บ ไปกันต่อไป ชึบ อย่าเลยอย่าเข้ามาเลย มีตะเกียงไปฟาดหัวมึง ชิง น็อต เซดา เฮ้ย แค่ไหน เปิดเถอะเปิดเถอะแม่งไม่เปิด ต้องรออีกรอบครับ ชึบ Let's go anyway you want. ขอให้ใช่ขอให้ใช่ ขอให้ใช่เถอะนะ ขอให้ใช่ yeah โอ้ยเวรละเข้ามาแม่งน่ากลัวอีกอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่โอ้เชี่ย เปิดไม่ได้ เงียบ แค่นอน อืม อย่านะเว้ยอย่ามีอะไรนะ อย่าโผล่นะ เป็นคนดีนะเว้ยกูแค่หลงอยู่ในบ้านกากๆบ้านหนึ่ง เงียบ Check that Every day I'm shuffling เฮ้ยเฮ้ย เชี่ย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 อะไรวะเนี่ยเชี่ยเชี่ย โอ้ยมึงเอ้ยมาแล้ว เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเชี่ยเอ้าเฮ้ยกูเอาเฮ้ยหลุดแมปเอาแบงบักเลย นั่นไงจบจบ จบ อ้า เชี่ย คราวนี้กูจะตกแมปไปอีกนานแค่ไหนวะเนี่ยช่างแม่งเริ่มใหม่ โอเคตายละ You have to carry on อืม อย่าบอกว่ากูต้องเริ่มใหม่นะเว้ย อ๋อไม่เริ่มใหม่ เมื่อกี้ตัวเชี่ยแม่งมาเนี่ย นี่ตุ๊กตาเฮ้ยไม่ใช่ตุ๊กตามันตัวอะไรวะ เดินหัวเราะอยู่แถวนี้ <laughs> กูจำไว้เลยกูจะไม่มาหาตรงนี้อีกแล้ว ชิป ชิปชิป โอ้ย กูได้อะไรมาวะเนี่ย ได้คุยเหรอ เงียบ ช่างมันไอ้โซโล่ตรงนี้วิ่งไปต้องทำเวลาให้ทัน ไปไหนวะ เออเออเออนี่มาแล้วกูอยากหลอนอีกรอบ ตัวอะไรแม่งหัวเราะเมื่อกี้วะตัวตลกแน่ๆใช่ป่ะมองหน้ากู ชิบชิบโอเค เย้อุ้ยแม่งเอ้ยขอหลับตาก่อนนะ โอ้ยมาบอกด้วย <laughs> โอเคมาแล้ว วิ่งอย่างเดียวอุ้ยแม่งเอ้ยเชี่ย เชี่ย โอ้โหย ทางสว่างก็ออกไม่ได้ โอ้ย ลองมองพื้นเอาไว้ครับ แม่งเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยประตูมันเปล่าวะเฮ้ยไอ้เชี่ยแม่งเปิดไว้ชิบเป่งเลย ขนแขน stand up เลยเนี่ยตอนเนี้ยโอเคเราก็ต้องหา โอ้ย ปิดก่อนดีกว่า ทีคนนี้ยังปิดไวยังนะ ตะเกียงเฮ้ยไปเรียกยักษ์ออกมา ขอพรสามข้อออกมาออกมาออกมาเอ้ยแม่งไม่ออก จำไว้นะยักษ์บ้าไม่ช่วยกู เฮ้ยเย่ จริง โอเคโอเค แจะแจะ หืมหืม อ๋อไม่ใช่ไม่เกี่ยว โอ้ยคันตาเว้ย โอ้ยแม่งมีปัญหาโพรงจมูกแน่ๆเลยอ่ะ สงสัยจะมีปัญหากับโพรงจมูกใช่ไหม โอเคเปิดไปแล้วก็รีบวิ่งไปโอ้ยโอ้ย ใครแม่งร้องเชี่ยอยู่วะเนี่ย เฮ้ยเชี่ยแม่ง ใครแม่งตดแถวนี้วะ เฮ้ยไอ้สัสไอ้เชี่ยอุ้ย เฮ้ย ไม่มีอะไรเว้ย โอ้ย โอ้ย เอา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 ดันดัน เงียบ เปิดไม่ได้ แจ้ใช้ไม่ได้ ต้องเปิดห้องนี้ก่อนใช่ไหม เอ้า แล้วกูจะใช้ห้องไหนวะเนี่ย เงียบ เออ มันทำอะไรกูผิดพลาดหรือเปล่า ไม่รู้ มานี่ไอ้ยักษ์ตะเกียงกูต้องการใช้มึงมาก หึประตู โอเค เฮ้ยชิแม่งเอ้ยน่ากลัวอีกแล้ว โอ้ยน่ากลัวเว้ย เงียนโว้ยเงียน เงียนจริงๆเอ้ยเอ้ย เชี่ยอะไรอยู่ข้างหลังแดงวะ โอ้มองกันไม่เห็นเลย ต้องโคตรใจกล้ามองเงี้ย เออขอโทษนะครับ เนื่องจากกูไม่มีตะเกียงแล้วกูกลัว มันก็ต้องใช้วิธีเดียวครับ อีกอย่างมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแล้วแม่งมืด แงบ เชี่ยแม่งเหมือนแมงมุมไมคราฟไงไม่รู้อะมองตาแดงๆ โอ้โหย
Hmm, shouldn't trust him.
เชี่ยแม่งเอ้ยมืดไว้ อ้าย เข้าไปเรื่อย เข้าไปเรื่อย ชึบ โอ้ยเย่ เย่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 เข้ามาแล้ว โอเคเพื่อความปลอดภัย ตัวของผม เงียบ เงียบเอาเปิดไม่ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยล็อกเหรอ ในตู้นี่มีอะไรวะเอ้ยไม่มี ไม่มีเออดีที่ไม่มี โอเคเผื่อมีตัวแช่เข้ามา อะไร อะไรวะ นี่ขนาดปรับแสงนะเนี่ย มันยังไม่ดีกว่าวะ ชิบ เงียบ ชิบชิบชิบแม่งไม่มีอะไรเลย กูเข้ามาทำไมวะเนี่ย ฮะ ให้ทำไมวะ อะไรเนี่ย ไปไงต่อวะ อ๋อทำไมมัน ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้ตัวเชี่ยเนี่ยตัวเชี่ยไอ้ตัวเชี่ยอะไรอ้าว อ้าวอ้าว อ้าวจบแล้วจบแล้ว ไอ้เหี้ย Thanks for playing yeah ขอบคุณที่ที่เล่น โอ้ยโชคดีที่ไม่ได้เป็นไอตัวปากอ้า <laughs> เออตั้งชื่อแม่งไอตัวปากอ้าว่ะ โอเคครับในด่าน Custom Story ได้ จบลงแล้ว แต่เสียงแม่งยังไม่จบมันยังกี้ The End โอเค The End แล้วสินะ ในที่สุดเราแคสจบเกม Custom Story สักที เดี๋ยวที่มันจะมีอะไรต่อวะ อืม โอเค โอเค ในที่สุดก็จบแล้ว โอเคครับ เราได้ cast ในด่าน Custom Story ใน Amnesia จบแล้ว ผมก็ขอจบรายการ Fire gamer guy ช่วง Horror Game เพียงเท่านี้นะครับ Yeah.